สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่ออรรถกถาฉวชาดกครับ เป็นเรื่องในพุทธศาสนาที่ให้ข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับการเคารพในธรรมะ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะมันเริ่มจากเหตุการณ์ในปัจจุบันของพระพุทธองค์ก่อน แล้วค่อยย้อนไปอดีต
ใช่ครับ คือพระพุทธเจ้าทรงเห็นเอ่อภิกษุกลุ่มฉัพพัคคีนะครับกำลังแสดงธรรม แต่ว่านั่งต่ำกว่าคนที่มาฟัง
ซึ่งตามหลักแล้วผู้สอนหรือผู้แสดงธรรมควรจะอยู่ในที่ที่สูงกว่า หรืออย่างน้อยก็เสมอกัน เพื่อเป็นการให้เกียรติธรรมะใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พอทรงเห็นแบบนั้นพระองค์ก็เลยยกชาดกเรื่องนี้ขึ้นมาเล่า เป็นเรื่องที่ท่านเคยเจอมาเองในอดีตชาติ ตอนนั้นท่านเกิดเป็นเอ่อบุตรคนจันทาน
อืม จุดนี้ก็น่าสนใจแล้วนะคะ การที่พระโพธิสัตว์เกิดในวรรณะที่สังคมตอนนั้นมองว่าต่ำสุด แต่กลับมีปัญญาเห็นธรรม
ครับ เรื่องมีอยู่ว่าภรรยาของท่านตอนนั้นแพ้ท้อง อยากกินมะม่วงมาก แต่เป็นมะม่วงนอกฤดูไงครับ
ค่ะ หายากเลยทีนี้
ใช่ครับ ท่านก็เลยต้องเอ่อลอบเข้าไปในพระราชอุทยานตอนกลางคืนกะว่าจะไปสอยมะม่วงจากต้นพิเศษในนั้น
แล้วยังไงต่อคะ
ก็หาเพลินไปหน่อยอะครับ รู้ตัวอีกทีฟ้าก็เริ่มสางแล้ว ลงมาไม่ได้เดี๋ยวคนเห็น ก็เลยต้องซ่อนตัวอยู่บนต้นมะม่วงนั่นแหละ
อ๋อ แล้วก็เลยได้เห็นเหตุการณ์สำคัญพอดี
ใช่เลยครับ ขณะซ่อนตัวอยู่ท่านก็มองลงมา เห็นพระเจ้าพาราณสีกำลังเรียนมนต์อยู่กับปุโรหิต แต่เอ่อที่นั่งมันแปลก
แตกยังไงคะ
ๆ คือพระราชานะครับ ประทับบนอาสนะสูงเลย ส่วนปุโรหิตซึ่งเป็นอาจารย์ กลับนั่งสอนอยู่บนอาสนะที่ต่ำกว่า
โอ้โห อันนี้คือตรงกับที่พระพุทธเจ้าเห็นภิกษุฉัพพคีเลยนะคะ สถานการณ์คล้ายกันมาก
เหมือนกันเป๊ะเลยครับ พระโพธิสัตว์เห็นปุ๊บท่านก็คิดเลยว่า เอ๊ะ นี่มันไม่ถูกต้องนะ ทั้งพระราชาทั้งปุโรหิตเลย
ค่ะ คือพระราชาที่เป็นผู้เรียนก็เหมือนไม่ให้เกียรติอาจารย์ ไม่ให้เกียรติวิชา ส่วนอาจารย์เองก็เหมือนไม่รักษาเกียรติของธรรมะที่ตัวเองสอน ยอมลดตัวลงไปนั่งต่ำกว่า
และที่น่าคิดไปกว่านั้นนะครับ ท่านไม่ได้มองแค่สองคนนั้น ท่านมองย้อนมาที่ตัวเองด้วย
มองตัวเองยังไงคะ
ท่านตระหนักว่าไอการที่ท่านคิดจะมาขโมยมะม่วงเนี่ย ถึงจะทำเพราะรักภรรยา แต่มันก็เป็นการกระทำที่ไม่ถูก ไม่เคารพธรรมเหมือนกัน ท่านถึงเปรยออกมาว่าสพพัมอิทันจะมริกตัง
อ๋อ หมายถึงว่าเรื่องไม่ดีไม่งามทั้งหมดนี้ทั้งสามคนมีส่วนร่วมหมดเลย ทั้งพระราชาปุโรหิตแล้วก็ตัวท่านเองที่คิดจะลักทรัพย์
ใช่ครับ คือทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง แต่ผลคือการกระทำที่ไม่เหมาะสม ไม่เคารพในหลักการ
อืม ลึกซึ้งนะคะ การมองเห็นความบกพร่องแม้กระทั่งของตัวเองด้วย
พอได้จังหวะเหมาะๆตอนเช้า พระโพธิสัตว์ก็ลงมาจากต้นไม้ครับ แล้วก็เดินเข้าไปทูลแย้งเรื่องความไม่เหมาะสมนี้ต่อหน้าพระราชาเลย
กล้าหาญมากนะคะ ทั้งที่เป็นคนจันทาน
ครับ พระราชาก็แปลกใจ ตรัสถามว่าทำไมถึงพูดแบบนั้น ปุโรหิตก็เลยตอบก้าต่างให้
ท่านว่ายังไงคะ
ปุโรหิตบอกว่าที่ยอมนั่งต่ำกว่าเนี่ยก็เพราะเอ่อติดในรสชาติอาหารดีๆ ข้าวปายาสเนื้ออร่อยที่พระราชามักจะประทานให้
อ๋อ ประมาณว่าเพราะได้รับผลประโยชน์ก็เลยหย่อนยานในหลักการไม่ได้เคร่งครัดเหมือนพวกฤาษีว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ติดในลาภในความสบาย เลยยอมลดเกียรติของธรรมะลง
เป็นเหตุผลที่ อืม สะท้อนความเป็นมนุษย์มาก ๆ เลยนะคะ
ซึ่งพระโพธิสัตว์ฟังแล้วท่านก็โต้กลับได้เฉียบมากครับ ท่านตำหนิเลยใช้คำว่าที่รัตถุ
น่าติเตียนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ประมาณนั้นเลย ท่านบอกว่าน่าตำหนินะ การที่ต้องมาหาเลี้ยงชีพ หรือได้ลาภยศ ด้วยการทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ลดคุณค่าตัวเองลงแบบนี้ โลกนี้ออกจะกว้างใหญ่ไพศาล
ค่ะ ยังมีวิธีอื่นอีกเยอะแยะที่จะดำรงชีพโดยสุจริต โดยไม่ต้องละทิ้งหลักการ
ถูกต้องครับไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรแบบนี้เลย
แล้วพระราชาทรงว่ายังไงคะพอได้ฟังแบบนี้แถมรู้ว่าเป็นคำพูดจากคนจันทานด้วย
นี่คือจุดที่น่าทึ่งครับ พระราชาพอได้ฟังเหตุผลต่างๆ แล้วเนี่ยทรงเลื่อมใสมาก
เลื่อมใสในปัญญา
ใช่ไหมครับ ไม่ได้มองที่ชาติกำเนิดเลย
ใช่ค่ะ
ทรงชื่นชมว่าโอ้โห คนคนนี้มีปัญญามาก พูดได้ถูกต้องตรงหลักเหตุผลทุกอย่าง แล้วพระองค์ก็ยอมรับผิด แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมทันทีเลย
เปลี่ยนยังไงคะ
ก็ทรงลงจากอาสนะสูง แล้วเปลี่ยนไปประทับนั่งในที่ต่ำกว่าปุโรหิตแทน เพื่อเรียนมนต์ต่อ แสดงความเคารพอาจารย์ เคารพวิชาอย่างถูกต้อง
โอ้ เยี่ยมเลยค่ะ แสดงว่าคำสอนนั้นเข้าถึงพระทัยจริง
ยังไม่หมดแค่นั้นครับ พระองค์ยังทรงแต่งตั้งให้พระโพธิสัตว์คนจันทานเนี่ยเป็นผู้ตรวจตราพระนครในเวลากลางคืนด้วย
ๆ เป็นการให้ตำแหน่งให้เกียรติตอบแทนในสติปัญญาเลยนะคะ สุดยอดมาก
ครับผม ตอนท้ายเรื่องพระพุทธเจ้าก็ทรงเฉลยว่า พระราชาในชาตินั้นน่ะก็คือพระอานนท์ในชาตินี้ ส่วนบุตรจันทานผู้มีปัญญานั้นก็คือพระองค์เอง
ค่ะ เป็นการเชื่อมโยงกลับมาที่ปัจจุบัน เพื่อย้ำเตือนบทเรียนเรื่องความสำคัญของการเคารพธรรม ว่าเป็นสิ่งที่ต้องตระหนักอยู่เสมอไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
สรุปแล้ว ฉวชาดกนี่ให้แง่คิดสำคัญจริง ๆ นะครับ เรื่องการให้เกียรติ ให้ความเคารพ ต่อธรรมะ ต่อความรู้ ต่อหลักการ มันแสดงออกผ่านการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างเรื่องที่นั่งนี่แหละ
ใช่ค่ะ มันสะท้อนทัศนคติข้างใน ว่าเราเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะผู้สอนหรือผู้เรียนก็ตาม
ถึงจะเป็นเรื่องเล่าจากอดีต แต่ผมว่าแก่นคิดเรื่องนี้มันยังใช้ได้กับยุคสมัยเรามากๆเลยนะ
จริงค่ะ ทุกวันนี้เราเข้าถึงความรู้ได้ง่ายมาก แต่บางทีเราอาจจะหลงลืมการให้เกียรติ หรือแสดงความเคารพต่อความรู้ หรือแม้แต่ผู้ที่ถ่ายทอดความรู้นั้นไปก็ได้
อืม น่าคิดตามเลยครับ เลยอยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้น้องไปขบคิดกันดูนะครับว่า ในโลกยุคปัจจุบันของเราเนี่ย เราแสดงความเคารพต่อความรู้หรือผู้ให้ความรู้กันยังไงบ้าง
ค่ะ หรืออาจจะมีรูปแบบการแสดงความไม่เคารพอะไรบางอย่างที่มันแฝงอยู่ในการเรียนรู้ การสื่อสาร หรือแม้แต่การเสพข้อมูลข่าวสารในชีวิตประจำวันของเรา โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะคะ ลองสังเกตกันดูค่ะ